กากลูกโป่งสวรรค์
อ้าว
อยู่บนสวรรค์ พระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า สายลมอยู่บนนภา
จ้า
แล้วทำไมหนาฉันไม่ได้อยู่กับเธอ
มาเป็นเจ้าบทเจ้ากลอน
ใช่ใช่ คุณกันฮะ
ครับผม
ทำไมเขาผอมอย่างนั้นหน้ากากนี้เขาเป็นพยาธิใบไม้ในตับหรือเปล่าฮะ
ซ้อมเยอะกินข้าวน้อย
ครับ
ฟังนะครับผมเพิ่งไปงานแล้วเห็นคุณกันด้วยครับ
อ้าว
ว่าคุณไปงานเดียวกับผมเหรอ
ใช่
ฝังลูกนิมิตนะ
คุณไปงานฝังลูกนิมิตมา
ถ่ายยากเพราะตัวเล็กมากๆ
เพราะรองเท้าสูงเมื่อกี้แม่เห็น
อ๋อนี่ส้นสูงด้วยฮะ
ส้นสูงเลย
อ๋อนี่ผมไม่ได้สังเกตเลย
ใส่ส้นเท่านี้เลยแล้วแบบ
ตัวเล็กมาก
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าใครตัวเล็กได้ขนาดนี้
แล้วกันดูลำตัวเขาดิ
ผมไม่เล็กนะครับ
ไม่เชื่อ
เห็นจากเอวอะ
หมายถึงว่าผอมบาง
ใส่เอวให้ดูหน่อยใส่เอวให้ดูหน่อยนะคะ
ใส่เอวใส่เอว
เนี่ยเอวสะโพกอะ
ตัวเล็กอะ
ค่อนข้างจะ
เป็นคน
ผอมมากอะกินข้าวกินน้ำเกลือวะ
ลูกโป่งสวรรค์ค่ะ
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
คุณมาจากบอยแบนด์ใช่ไหมคะ
เปล่าครับผมมาจากวงประสานเสียงครับ
มาจากวงประสานเสียงครับซาร่าครับ
ถามหน้ากากลูกโป่งสวรรค์ค่ะ
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
ว่าคุณสนิทกับใครในวงของคุณมากที่สุดคะ
ผมไม่มีวงนะ
ไม่มีวงแล้วเป็นอะไรคะ
เป็นสามเหลี่ยมครับ
เฮ้ย
ลูกโป่งสวรรค์ค่ะ
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
ครับ
ลองพูด3ครั้งติดต่อกันแบบเร็วๆนะคะ
ครับ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
3ครั้งติดกันเชิญ
กล้วยอบเนยเลย
เฮ้ย
ให้โอกาสอีกครั้งให้โอกาส
อย่าให้เขาดูถูก
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรยเกลือ
เนี่ย
ลูกโป่งสวรรค์อยากรู้ว่ามีแฟนหรือยังถ้ายังไม่มีสเปคของคุณเป็นยังไง
พี่ไอลุกขึ้นครับ
จ้าได้จ้า
ถ้าพี่ไออยากรู้ว่าสเปคผมเป็นแบบไหนเนี่ยลองส่องกระจกดูนะครับ
อ่ะ
เป็นแบบนี้แหละ <laughs> โอเคไอ้บอกโอเค
หน้ากากลูกกระโปรงสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์ไม่ต้องมีกะครับผม
หน้ากากลูกโป่งสวรรค์ค่ะเมื่อกี้ลูกตอบไอซ์บอกว่าสเปคของหนูเป็นยังไงหนูบอกว่าให้ไอซ์ส่องกระจกดูแล้วถ้าแบบว่าไม่ใช่สเปคของหนูล่ะคะไม่ใช่สเปคของหนูเลยเป็นยังไงคะ
แบบที่ไม่ชอบเลย
งั้นลองส่องกระจกก็ได้ค่ะ
อุ้ย
เขาก็เล่นด้วย
ล้อเล่นนะ
ล้อเล่น
บิงโกแล้วก็หน้ากากลูกโป่งสวรรค์
ครับ
ให้ลูกเลือกนะลูกนะถ้าหนูจะไปเที่ยวงานวัดต้องควงสาวไปคนหนึ่งจะเลือกใครระหว่างพี่ตั๊กนางไอซ์
โอ้โหน้ำเสียง
ครูอ้วนและซาร่า
ลูกโป่งสวรรค์เลือกใครครับ
เลือกใครคะลูก
ผมเลือกสอยดาวได้ไหมครับ
ทำไมครับ
มาเติมเต็มส่วนที่ขาดผมไม่สูง
ถามลูกโป่งครับ
ผลอะไรเกิดขึ้นในที่ลับคะ
ผลยาบ้า
อะไรอ่ะถูกเหรอ ไอ้ล่า
ไม่เอา
ไอ้ล่า
ล่า
หน้ากากลูกโป่งสวรรค์ครับ
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
อยากรู้ว่าอวัยวะส่วนไหนของคุณเล็กที่สุดครับ
อันไหนเล็กที่สุดในร่างกาย
มีสองลูกอะ
ฮะ
อะไรฮะอะไรลูก
อะไร
ลูกอะไรฮะ
ลูกกระตาครับลูกกระตา
ลูกกระตา
อยากให้ทั้ง 4 ท่านโชว์ท่าเต้นแบบเทครถบัมหน่อยฮะ
จังหวะมา
เดี๋ยวอีบิงโก
เดี๋ยว
ขอคำแนะนำจากทั้งสี่หน้ากากเลยนะคะ ขอคำแนะนำหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างนานๆ
ช่วงนี้
ถ้าเป็นพวกคุณทั้งสี่คน คุณแนะนำที่ว่าเราควรจะทำอะไรดีคะอยู่บ้าน
เริ่มใครดีครับ
เอาจากไหนเรียงมาเลยลูกโป่งสวรรค์เรียงไปเลย
เรียงจากลูกโป่งสวรรค์เลยครับ
ออกกำลังกายกระโดดเชือกครับพอดีเห็นคลิปพี่กันกระโดดเชือกอยู่คลิปหนึ่งสุดยอดมาก
อ๋อหมายถึงเชือก
ไม่อยากรู้ว่าเอวอะเอวลูกโป่งสวรรค์อะเอวอะเท่าไหร่อะลูก
เอวอาจจะไม่ใหญ่แต่อย่างอื่นใหญ่ครับ
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
อาวุธของเราอาวุธของเรา
อาวุธนะฮะ
ครับ
คืออย่างที่บอกครับว่าอย่างอื่นผมเล็กหมดผมใหญ่อยู่อย่างเดียวแต่ผมจะใช้ของใหญ่อยู่อย่างเดียวเนี่ยนะฮะจัดการบิงโกให้ได้
ครับ ใจของเขา
ใจที่ยิ่งใหญ่
ใจใหญ่
แม่หมายถึงใจนะ
ลูกโป่งสวรรค์คะ รองเท้าหัวแหลมที่คุณใส่เนี่ยส้นสูงแค่ไหนอะคะกี่นิ้ว
สูงเท่าไหร่ครับ
อ๋อ9 นิ้วครับ9 นิ้ว
เดี๋ยว
อะไร
อะไรอะ
รองเท้าครับประมาณ3 นิ้วสูงนะ
เดินเก่งมาก
ลูกโป่งสวรรค์ใส่รองเท้าเบอร์อะไรอะลูก
40ครับ
ถามทำไมอะแม่
มากูจะซื้อบูทเขาต่อ อยากได้
แต่ว่าบางทีก็ใส่52ฮะ
หมายถึงรองเท้า
ถุง เอาไหมเอาใช่ไหมได้
สวรรค์จ้า
ลูกโป่งสวรรค์
ลูกชอบดูหนังแบบประเภทแบบไหน comedy โรแมนติก ดราม่าหรือระทึกขวัญอะไรแบบนี้อยากรู้ชอบดูหนังประเภทไหน
ที่จริงชอบดูหนังตลกครับผม
หนังตลก
อยากมีแฟนเป็นตลก
โอ้ ระวัง
อยู่เป็นไหม
ระวัง
หน้ากากลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
พวกทีมเพื่อนๆคุณที่มีเลข9อะนะคะเขาช่วยคุณในการที่คุณขึ้นมาแข่งขันในครั้งนี้บ้างไหมคะ
ที่จริงผมมีแค่4 คนค่ะ
เขามี4 คนครับ
สี่โพธิ์ดำ
ฮะ
อ้าวเขาอยู่สี่โพธิ์ดำแล้วคุณน่ะ
นี่ไง
โอ้ยกูจะบอกว่านั่นของกูก็กลัวคนรู้
ไม่เล่นดีกว่า
สวรรค์ครับรู้สึกยังไงกับหน้ากากดอกไม้ไฟครับ
ใครฮะหน้ากากดอกไม้ไฟเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่เคยเจอ
ไม่รู้ฮะไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้จักไม่รู้จัก
สาบานให้บ้านไฟไหม้
โอ้รู้จักครับผม
ท่านอื่น
คือตอนนี้นะ เราชอบจินตนาการกันใช่ไหม
ครับ
ทีนี้อยากจะถามทั้งสองหน้ากากเลยนะ ว่าสมมติว่ามันถึงวาระสุดท้ายของโลกแล้ว คุณจะต้องแบบขึ้นยานไปที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ย แต่ให้คุณเนี่ยเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งติดตัวไปได้แค่อย่างเดียว
สิ่งเดียว
คุณจะเลือกอะไรไป
ผมอยากเอาพี่ตั๊กไปด้วยครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไปเป็นภาระทำไมฮะ
ทำไมถึงเอาแม่ตั๊กไปครับ
ผมอยากมีแม่คอยคุ้มครองครับ
เพราะฉะนั้นลูกถึงเวลากินนมแล้วจ้ะลูกมาเลย
ของหน้ากากเลยแล้วกันค่ะ ตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะ คุณไปซื้ออะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างคะจนช่วงนี้
ตอนนี้ยังสามารถซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ต้องซื้อของเก็บไว้ที่บ้านบ้างนะครับเอาแค่ที่พอใช้ซื้ออะไรกันบ้าง
ซื้ออะไรกันบ้าง
ลูกโป่งสวรรค์ครับคุณตุนอะไรไว้ครับที่บ้าน
ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ทำไมอ่ะ
เหมือนรำคาญ
แค่อะไรแค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวทำไมมึงมาเป็นแบนๆวะ
คุณคิดต้องติดเกาะอยู่กับครูอ้วน
ครับ
คุณจะต้องนำของไปได้สิ่งเดียว คุณจะเอาอะไรติดตัวคุณไป
สวรรค์แล้วครับ
หมากก้านภูครับ
เพื่อทำอะไรครูเข้าไปจะได้ขอโทษ
สุดยอดมาก
ขอบคุณมากครับผมชอบพี่ไอจริงๆนะครับ
อ๋อพี่ก็ชอบหนูจริง ๆ เหมือนกัน
อันนี้ผมพูดจริงนะ
พี่ก็พูดจริง
เวลา
ไม่ได้เนื้อเพลงก็บอกแล้วเด็กกว่าแล้วไง
ไม่
จริงๆผมแต่งให้พี่ไอเลยนะ
เพราะเมื่อกี้ผมสังเกตนะตอนเขาร้องเนี่ยนะเขามองคุณนะแต่คนที่ดีใจเป็นครูอ้วนยังไงวะ
ส่งต่อกันเป็นทอดๆ Pay it forward ครับผม
พี่ไม่แคร์เรื่องอายุนะจ๊ะ
ผมก็ไม่แคร์เหมือนกันครับ
เบาๆเบาๆหน้ากากก็เบาเพื่อนก็เบานะเพื่อนนะ
ตรงเนื้อหาที่แรปอ่ะร้องให้ไอซ์แต่ตอนที่วู้วู้อันนี้ของครูของครูเขา
สวรรค์ครับ
ครับ
ถ้าคุณมีสิทธิ์ได้ขอคุณไอซ์เป็นแฟนคุณจะขอว่าไงฮะ
จะขอไอซ์เป็นแฟนต้องขอยังไง
พี่ไอซ์ครับ
ค่ะ
เห็นพี่ไอซ์อยู่คนเดียวยังไม่มีใครมาดูแลก็ให้ผมดูแลพี่ไอซ์ไหมครับ
โอ้ยทำไมดูเหมือนจริงจังเลยอ่ะ
ขอโทษนะฮะลูกโป่งสวรรค์ฮะ
ครับ
ไม่มีคนดูแลครูอ้วนก็ไม่มีนะ
ก็คุณถามให้ดูแลไอซ์ไงยกมือครับไอซ์ชายครับ
ทั้งสามหน้ากากเลยครับ ก่อนเข้าสตูดิโออ่ะวัดอุณหภูมิได้คนละเท่าไหร่บ้างครับ
นี่เดี๋ยวนี้เรามีมาตรการวัดความปลอดภัยก่อนเข้าเวิร์กพอยต์ครับวัดอุณหภูมิร่างกายได้เท่าไหร่ครับก่อนเข้าเวิร์กพอยต์ปาโปง
ตั้ง 36.5 ครับ
ปลอดภัยเมียงู
100ครับ
เฮ้ย
อุณหภูมิเหรอครับไม่ใช่น้ำหนัก
ไม่ใช่น้ำหนักครับอุณหภูมิร่างกาย
ครับอุณหภูมิประมาณ37ครับ
37 ปลอดภัยลูกโป่งหวัน
อะไรนะฮะ
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับตอนวัดมา
36
36
ขอพูดตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
พวกคุณไม่ได้วัดจริงหรอกฮะ
เฮ้ยไง
เพราะถ้าคุณวัดจริง คุณต้องมีสติกเกอร์ตรวจแล้ว
ลูกโป่งสวรรค์ครับ
ลูกโป่งสวรรค์
เขาว่าคุณเนี่ย คือคนที่จะชื่อจอจานแน่ๆถ้าคุณไม่ใช่ชื่อเจลเลอร์ไม่ได้ชื่อเจมส์ธีรดลไม่ชื่อจุ๊บจิ๊บไม่ชื่อจ๋องแจงแล้วก็จิ้งหรีดขาวคุณจะชื่ออะไรฮะ
จะชื่ออะไรดี
ชื่อจอจี้ครับ
จอจี้
บอกตรงเสียเวลา
ขอบคุณครับไอซ์ครับเชิญครับ
เชื่อว่าทั้ง3คนเนี่ยเวลาตกใจจะต้องมีคำอุทาน
นี่
อุทานต่อกันเลยทีละคน
เอาทางไหนไปทางไหน
เอาทางนี้ก่อน
เดี๋ยวจะเริ่มจากลูกโป่งสวรรค์เมียงูและปลาโป่งนะครับอุทาน
เวลาตกใจ
อุ้ย
ถามแล้วกันทั้ง3ท่านเลย
ครับ
คุณเกลียดนักร้องคนไหน
ให้เลือกคนที่เกลียดที่สุดที่เป็นนักร้องหรือนักดนตรีเกลียดใครที่สุดป้าโป่ง
ผมขอร้องเพลงได้ไหมครับเพลงของเขา
เชิญครับ
ร้องด้วยสิร้องด้วย
เฮ้ยคุณบ้าเหรอมันจะบังเอิญร้องเพลงเดียวกันได้เหรอ
บังเอิญก็ได้ครับพี่ร้องกันร้องกันเราอาจจะคนเดียวกัน
เดี๋ยวผมนับให้1 2 3
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่รักเรา
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
ผมบอกตามตรง
ครับ
เสียเวลา
ไม่ใช่นะ
ไอ้ชายครับ
ขอบอกนิดนึงได้ไหม
ครับ
ไม่ใช่แค่คุณ3คนที่เกลียดนะฮะ
ครับ
คนทั้งประเทศเขาก็เกลียด
เป็นเรื่องปกติ